สสส.เปิดตัวคู่มือจัดประชุมรูปแบบใหม่ WalkShop การเดินประชุมเพื่อส่งเสริมสุขภาพ พร้อมโหลดใช้ฟรี แนะนำเคล็ดลับให้ทุกองค์กรนำไปใช้ พร้อมโชว์ 3 เส้นทางตัวอย่างใจกลางกรุง ศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ด้านกิจกรรมทางกายประเทศไทยหรือ TPAC สถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.และภาคีเครือข่ายด้านการส่งเสริมกิจกรรมทางกายของประเทศไทย เปิดตัวคู่มือการจัดกิจกรรม WalkShop เดินไปคุยไป ภายในงาน PA Forum งานเสวนาวิชาการและนโยบายด้านกิจกรรมทางกาย EP 1 การพัฒนาพื้นที่สุขภาวะที่ทุกคนมีส่วนร่วม Active Environment for All นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรม WalkShop ตัวอย่าง ให้ผู้เข้าร่วมงานได้ร่วมทำกิจกรรมเดินประชุมบน 3 เส้นทาง ได้แก่ 1. เส้นทางสวนเบญจกิติ สวนสาธารณะในเมืองที่ทำคุณประโยชน์หลากหลายมิติ 2. เส้นทางสวนป่าสกายวอล์กเดินลัดเลาะชมธรรมชาติพันไม้จากพืชท้องถิ่นเดิม ในบริเวณกรุงเทพกว่า 300 ชนิด และ 3. เส้นทางสะพานเขียวสกายวอล์กเชื่อมโยงผู้คนและย่านเมือง ซึ่งเป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างสวนเบญจกิติกับสวนลุมพินีค่ะ
นะครับเป็นการจัดประชุมวิชาการนะครับในประเด็นเกี่ยวกับพื้นที่สุขภาวะนะครับเราการจัดประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่2นะครับ เนื่องจากเราให้ความสำคัญนะครับกับการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายนะครับซึ่งเป็นปัญหาของประเทศและทั่วโลกตอนนี้ครับที่คนเนี่ยออกกำลังกายและขยับร่างกายน้อยนะครับการจัดประชุมเนี่ยเพื่อให้ย้ำถึงปัจจัยที่มีส่วนในการทำให้คนขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายนะครับทั้งความรู้หรือปัจจัยสำหรับบุคคลนะครับอันที่2คือสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดีนะครับและเรื่องที่3ก็คือการมีระบบสังคมนะฮะที่สนับสนุนนะครับให้คนเราได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายครับเราเคยจัดประชุมไปแล้ว1รอบนะครับเป็นวิชาการทั่วไปแต่วันนี้เรามาไฮไลท์พิเศษเกี่ยวกับพื้นที่สุขภาวะนะครับการพัฒนาพื้นที่ทางกายภาพและพื้นที่ทางสังคมนะครับที่จะเอื้อให้เราได้ออกกำลังกายหรือว่าขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายยกตัวอย่างเช่นนะครับการพัฒนาให้เกิดสวนสาธารณะขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับการเกิดเส้นทางเดินทางสัญจรนะครับหรือการพัฒนาเมืองนะครับให้มีผังเมืองให้มีเส้นทางที่มีการเชื่อมต่อนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นปัจจัยแวดล้อมที่ให้คนเราเนี่ยนะครับที่อยากเดินอยากออกกำลังกายเนี่ยได้ตัดสินใจแล้วมีที่ให้ได้ออกกำลังกายนะฮะก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ทั้งประเทศไทยเองแล้วก็ทั่วโลกให้ความสำคัญตอนนี้ครับ
ซึ่งเห็นว่าในวันนี้จะมีกิจกรรมพิเศษด้วยในการ WalkShop นี้ครับ
ครับเรามีกิจกรรมการเปิดตัวคู่มือการจัด WalkShop นะฮะทุกคนอาจจะคุ้นกับคำว่า WalkShop นะฮะ WalkShop เนี่ยเป็นคำใหม่ครับผสมกันนะครับคือเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบการประชุมจากที่นั่งอยู่นะครับให้มาเป็นในรูปแบบของการ เดินนะฮะหรือยืนประชุมนะครับเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถฮะก็สืบเนื่องมาจากปัญหาของคนไทยตอนนี้เรามีพฤติกรรมเหนื่อยนิ่งฮะเรานั่งนานนะครับวันหนึ่งก็ 13-14 ชั่วโมงฮะเราทำไงให้เราการประชุมของเราเนี่ยที่เรานั่งกันนานวันละหลายชั่วโมงเนี่ยฮะได้มีช่วงได้พักเบรกนะครับหรือถ้าจะให้ดีครับเราลอง สลับด้วยรูปแบบใหม่นะฮะก็คือการทำประชุมแบบประชุมไปเดินไปนะครับนะฮะหรืออาจจะยืนประชุมนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจะมาช่วยทำให้ร่างกายเราขยับนะฮะแล้วมันมีผลดีที่แน่ดีต่อสุขภาพนะฮะอันที่2คือดีต่อระบบของการจัดประชุมด้วยนะครับเพราะมันจะได้ข้อสรุปที่เร็วนะฮะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยที่จะกล้าแสดงออกในความคิดเห็นต่างๆนะครับนะฮะก็เราได้เปิดตัวครับเป็นคู่มือนะครับแนะนำนะถ้าใครอยากสนใจสามารถที่จะศึกษาได้ในคู่มือ WalkShop อันนี้
คู่มือนี้สามารถหาได้จากที่ไหนบ้างครับผม
ครับก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับตามเว็บไซต์นะครับแล้วก็อยู่ที่ศูนย์พัฒนาองค์ความรู้วิชาการนะครับที่ สถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหิดลนะครับหรือเรียกว่า CPAC และจะเปิดให้ดาวน์โหลดฟรีนะครับ
เห็นว่าวันนี้มีกิจกรรมตัวอย่างในการเดินด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับหลังจากที่เราได้ มีไอเดียนี้ได้ทดลองมาแล้วนะครับเราได้สรุปเป็นทางวิชาการแล้วเดี๋ยววันนี้จะเปิดตัวให้เห็นแล้วว่าการจัดประชุมโดยที่เดินไปยืนไปเนี่ยมันสามารถทำได้ในหลากหลายรูปแบบนะครับนะฮะแล้วก็จะทำให้เห็นจริงนะครับ
แล้วก็สุดท้ายก็คือความคาดหวังในกิจกรรมนี้แล้วก็ขอให้ฝากหน่อยครับผม
ครับเราคาดหวังนะครับคาดหวังให้คนไทยเราเนี่ยขยับเขยื้อนร่างกายให้มากขึ้นนะครับให้เพียงพอตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกที่บอกว่าต้องขยับไปได้150นาทีถึง300นาทีต่อสัปดาห์นะครับเราคงไม่ได้หมายความว่าจะต้องออกกำลังกายวิ่งเล่นกีฬาอย่างเดียวนะครับใน กิจวัตรประจำวันเรานะครับการทำงานนะครับหรือว่าการใช้ชีวิตทั่วไปเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนรูปแบบเนี่ยมาขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดประชุมนะฮะซึ่งถ้าเราลอง นำแบบรูปแบบ WalkShop ไปใช้เนี่ยผมคิดว่าจะเกิดประโยชน์แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยกระตือรือร้นมากขึ้นมีชีวิตที่กระฉับกระเฉงแล้วก็จะเกิดผลดีในระยะสั้นก็คือผลสำเร็จในงานนะครับแต่ว่าระยะยาวคือสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงนะครับ
ครับผมขอบคุณมาก